เคล็ดลับ วิธีแก้การหายใจไม่ทัน เวลาร้องเพลงทำยังไง วันนี้พี่นัทมีคำตอบมาฝากกันค่ะ ร้องเพลงแล้วหายใจไม่ทันทำให้เสียงที่ออกมาขาดช่วง ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง วางแผนจุดหายใจล่วงหน้า ดูว่าตรงไหนเหมาะที่จะหายใจนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง นำเนื้อเพลงที่จะร้องมาทำการบ้านนะคะ วางแผนจุดหายใจจากกระบังลมเพื่อให้เป็นนิสัยนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ถ้าเกิดว่าเพลงเร็ว ให้หายใจสั้นแต่แรงจะได้ไม่ขาดจังหวะนั่นเองนะคะ ลองฝึกดูค่ะ แล้วปัญหาการหายใจไม่ทันก็จะหมดไปนั่นเองค่ะ การหายใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพลงที่ออกมาจะดีหรือไม่ดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับการหายใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ลองนำไปทำตามกันดู ถ้าเกิดว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นัทกันด้วยก็แล้วกันนะคะ